สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กาแฟดำนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทธิชัยหยุ่น อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันที่ 18 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณสุทธิชัยให้ชื่อว่าลมเปลี่ยนทิศที่เวียดนามเมื่อสีจิ้นผิงมาเยือนครั้งสำคัญ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีนัยสำคัญด้านภูมิรัฐศาสตร์ และก็ศิลปะทางการทูตเรียกว่าเป็นการทวงดุลมหาอำนาจที่น่าสนใจ หลายประการด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นบทสรุปอีกบทหนึ่งสำหรับประเทศไทยที่ควรจะศึกษาเอาไว้เพื่อนำมาประกอบการวางยุทธศาสตร์ ในการหาคำตอบว่าทำไมโจไบเดนไปฮานอยได้ไม่กี่เดือนเองสีจิ้นผิงก็บินมาเยือนอีกแล้ว ขณะที่ผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยยังไม่ได้แสดงความสนใจที่จะมาเยี่ยมประเทศไทยอย่างเอิกเกริกเหมือนกับที่ทำกับเวียดนามนะครับ แต่อีกด้านนึงครับฟิลิปปินส์กลับมีปัญหาระหองระแหงกับประเทศจีนในทะเลจีนใต้หนักขึ้นเรื่อยๆ ในจังหวะเดียวกันกับที่ขยับเข้าไปสนิทสนมกับสหรัฐอเมริกามากกว่าเดิม เวียดนามทำยังไง ถึงทำให้ยักษ์ใหญ่ทั้งสองประเทศนี้ยอมรับในทางการทูตไผ่ลู่ลมได้อย่างไม่มีปัญหา นี่คือศาสตร์และศิลป์แห่งการทูตระหว่างประเทศที่ไทยเนี่ยควรจะสร้างความเข้าใจและเอามาปรับใช้กับเราเองนะครับ ถ้อยแถลงของสีจิ้นผิงกับเหงียนฟู่จ่องเลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเต็มไปด้วยภาษาดอกไม้ที่ต้องการจะตอกย้ำถึงความสัมพันธ์พิเศษของทั้งสองประเทศนี้ สีจิ้นผิงเนี่ยย้ำนะครับว่าชาติอื่นในภูมิภาคนี้ไม่มี แม้ว่าฮานอยกับปักกิ่ง หรือว่าจีนกับเวียดนามเนี่ยยังมีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้เหมือนกับที่มีกับฟิลิปปินส์ก็ตาม แต่เวียดนามกับจีนเนี่ยเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ด้านนี้อย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าต่างก็ประเมินกันแล้วว่าท้ายที่สุดเนี่ยผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยตัดสินที่สำคัญที่สุด ประวัติศาสตร์และปัจจัยความขัดแย้งด้านอื่นๆเนี่ยต้องกลายเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญในลำดับรองลงมา ในคำแถลงระหว่างสีจิ้นผิงซึ่งไปเยือนเวียดนามเนี่ยนะครับ ผู้นำทั้งสองคนตกลงที่จะยกระดับความร่วมมือในเรื่องความมั่นคงในการก้าวไปสู่การเป็นประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน สีจิ้นผิง ไปเยือนเพียงแค่2วันจบลงด้วยการลงนามในเอกสารความร่วมมือหลายสิบฉบับนะครับแล้วก็ยังบรรลุความเข้าใจในอันที่จะจัดตั้งสายด่วนเพิ่มเติมเพื่อเป็นการคลี่คลายเหตุฉุกเฉินใดๆในน่านน้ำของทะเลจีนใต้ที่อาจจะมีการโต้แย้ง ระหว่างกันได้ แถลงการเนี่ยมีความยาว16หน้ากระดาษ ซึ่งเน้นว่าทั้งสองประเทศแม้ว่าจะมีประวัติศาสตร์ความขัดแย้งมายาวนานนับพันปีแล้วก็ตาม แต่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำงานกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในอุตสาหกรรมในด้านกลาโหมและก็ด้านการแลกเปลี่ยนข่าวกรอง การแลกเปลี่ยนข่าวกรองเนี่ยถือเป็นก้าวสำคัญระหว่างทั้งสองประเทศนี่เลยนะครับเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเคยมีความระแวงกันเคยสงสัยซึ่งกันและกันในเรื่องความมั่นคงอยู่ เป้าหมายส่วนหนึ่ง ของการทำข้อตกลงเหล่านี้เนี่ยคือการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติสีต่างๆซึ่งก็หมายถึงการก่อวอร์ดของกลุ่มต่อต้านระบอบการปกครองในปัจจุบันนี้แหละครับ ผู้นำทั้งสองประเทศเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าแนวโน้มอันไม่พึงปรารถนานี้ กำลังถูกยุแย่และส่งเสริมโดยกองกำลังที่ไม่เป็นมิตรความหมายลึกๆก็คือการจับมือกันเพื่อสกัดกั้นการลุกฮือของประชาชนซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อเขย่าประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับ แถลงการร่วมเนี่ยมีการประกาศจัดตั้งประชาคมยุทธศาสตร์จีนกับเวียดนามแห่งอนาคตร่วมกันเพื่อส่งเสริมการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับเวียดนาม ซึ่งต้องถือได้ว่านี่เป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์และเป็นการประกาศสร้างอนาคตร่วมกันเป็นทางเลือกเชิงกลยุทธ์ที่ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมาจากคำปราศัยของนายกรัฐมนตรีฝ่ามมิงจิงต่อหน้าสีจิ้นผิงในการเยือนสมาชิกอาเซียนประเทศแรกอย่างเป็นทางการในระดับทวิภาคี ทั้งบรรยากาศทั้งน้ำเสียงและก็ภาษากายบ่งบอกถึงความสนิทสนมระดับใหม่ของผู้นำทั้งสองประเทศนะครับ คำว่าอนาคตร่วม ในภาษาจีนเนี่ยมีความหมายทางด้านโชคชะตา ภาษาเวียดนามและคำแปลภาษาอังกฤษไม่ได้มีนัยยะที่ลุ่มลึกเหมือนกับในภาษาจีนนะครับแต่ว่าในแวดวงการทูตเนี่ยบอกว่าสีจิ้นผิงผลักดันให้มีการยกระดับความสัมพันธ์กับเวียดนามอย่างกระตือรือร้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เวียดนามเนี่ยยกระดับสหรัฐอเมริกาในเดือนกันยายนเข้าสู่ระดับสูงสุดในการจัดอันดับทางการทูตเช่นเดียวกับจีน ภาพใหญ่ที่สะท้อนถึงแนวโน้มใหม่ คือการที่จีนกับสหรัฐกำลังแย่งชิงอิทธิพลในภูมิภาคนี้นะครับและเวียดนามก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในสถานะที่ต้องใช้ยุทธศาสตร์ถ่วงดุลกับ2มหาอำนาจนี้อย่างระมัดระวัง ข้อตกลงระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยจึงถือเป็นความสำเร็จของการทูตแบบไผ่ลู่ลมของเวียดนามเขา แม้ว่านักวิเคราะห์และนักการทูตบางคนจะยังคงเชื่อแบบไม่สนิทใจนักก็ตามนะครับเขาให้เหตุผลว่าการปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคอมมิวนิสต์ทั้งสองประเทศที่เคยร้างรากันไปแล้วก็หันกลับมากอดกันอย่างเหนียวแน่นเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าความเป็นจริงในทางปฏิบัติ ที่มองข้ามไม่ได้เนี่ยก็คือความจริงที่บอกว่าจีนเห็นเวียดนามเป็นแหล่งการลงทุนและเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญ เพราะว่านักลงทุนด้านการผลิตเวียดนามมาปักหลักในจีนมากขึ้นทุกวันนะครับ สำหรับสีจิ้นผิงแล้วเนี่ยการไปเยือนเวียดนามคราวนี้ ถือว่าเป็นการเดินทางไปเยือนต่างประเทศครั้งที่ 4 ของเขาในปีนี้นะครับ จากการเยือนรัสเซียไปเยือนแอฟริกาใต้แล้วก็สหรัฐอเมริกา ข้อตกลงที่จะนำไปสู่การลงทุนครั้งใหญ่น่าจะเป็นการสร้างระบบรางเพื่อเชื่อมโยงเข้ากับโครงการ One Belt One Road ของจีนรวมถึงอีก 3 รายการด้านโทรคมนาคมและความร่วมมือด้านข้อมูลดิจิตอล ข้อตกลงเศรษฐกิจดิจิตอลจะเป็นการปูทางให้จีนเนี่ยสนับสนุนการสร้างเครือข่าย 5G ในประเทศเวียดนาม และการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานใต้ทะเลโดยมีเป้าหมายหลักสำหรับการลงทุนอาจจะนำไปทำโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมสถานีติดตามภาคพื้นดินด้วยดาวเทียมและศูนย์ข้อมูล จีนเนี่ยสนใจแหล่งแร่หายากของเวียดนามนะครับแม้ว่าจะไม่มีการระบุรายละเอียดชัดเจนในความร่วมมือด้านนี้ในเอกสารที่ลงนามร่วมกัน แถลงการร่วมทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะแสวงหาแนวทางในการร่วมมือทางด้านแร่ธาตุที่สำคัญ ซึ่งก็คาดว่าเวียดนามจะมีแหล่งแร่หายากมากเป็นอันดับที่2ของโลกนะครับรองจากจีนโดยเหมืองที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เครือข่ายทางรถไฟไปถึง จีนเองก็มีแหล่งแร่ที่สำคัญสำหรับการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าและกังหันลมนะครับปักกิ่งยังไม่ได้แสดงความพร้อมที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีของตนในด้านนี้มากสักเท่าไหร่นัก เวียดนามมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกแร่หายากแต่ยังขาดเทคโนโลยีที่จีนอาจจะเสนอให้ หากทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับในคำแถลงการร่วมเนี่ยมีการระลึกถึงการส่งเสริมการค้าและการลงทุนที่จะนำไปสู่การจัดตั้งเขตที่เน้นด้านการเกษตรโครงสร้างพื้นฐานพลังงานเศรษฐกิจดิจิทัลและการพัฒนาสีเขียว ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะครับแผนสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อกระตุ้นการลงทุนต้องถูกยกเลิกไปหลังจากที่เกิดความรุนแรงอันเกิดจากการประท้วงเมื่อปี 2561 ตอนนั้นในกลุ่มคนเวียดนามที่ออกมาประท้วงอ้างว่าธุรกิจจีนที่จะเข้ามามีอิทธิพลด้านเศรษฐกิจของเวียดนามเนี่ยมีมากเกินไปแน่นอนแล้วครับว่าการประท้วงครั้งนั้นย่อมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่ารัฐบาลเวียดนามไม่สนับสนุนนะครับแต่วันนั้นก็คือวันนั้น วันนี้ก็คือวันนี้และสถานการณ์วันนี้กำลังพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิงแล้วนะครับ